สวัสดีครับพี่น้องครับเสาร์นี้ครับมาพ้อกับบ่าวตึงคือเก่าครับ มาเบิ่งงัวท้องครับมื้อนี้ครับ บ่าวตึงเพิ่งตรวจท้องให้มังหันนี่ครับเพิ่นยังเงื้องหางอยู่ครับตรวจท้องพ่มตะแล้วครับพี่น้องครับ ท้องห้าเดือนกว่าครับในท้องสมพอ เค เอฟ สามหนึ่งครับใบหลอดเพิ่นลืมเอามาให้ครับพี่น้องครับ ซื้องัวเศร้าบ้านนี่ครับบัดเสียวมาส่งหัดลืมใบครับเพิ่นสม เค เอฟ สามหนึ่งไว้ครับพี่น้องครับ ใครสนใจครับแม่นี่ครับเปิดเบาๆเลยครับ ราคาครับพี่น้องครับจับต้องได้ครับสองหมื่นหกพันครับพี่น้องครับ สองหมื่นหกพันใกล้ๆส่งฟรีให้ร้อยโลครับ ไก่ได้บวกค่าน้ำมูกน้ำมันไปครับเพราะว่างัวก็ถูกแล้วครับสองหมื่นหกเท่านั้นครับพี่น้องครับท้องห้าเดือนกว่าครับ บ่าวตึงตรวจท้องให้เมื่อกี้นี่ครับพี่น้องครับสมกับพอ เค เอฟ สามหนึ่งครับพี่น้องครับ สนใจกะโทรมาเด้อครับเด้อสมพอ เค เอฟ สามหนึ่งครับ นมซีเต้าอยู่ครับนมครับ หนังหนาโพนดีครับงัวลูกสามในท้องครับประมาณนี้ครับ สมพอดีนะครับ เค เอฟ สามหนึ่งครับพี่น้องครับสองหมื่นหกเท่านั้นครับสนใจโทรมาได้ครับ เพศอมครับพี่น้องครับเงาหางไงครับ โคนหางครับพี่น้องครับ หางแซมจังน้อยครับ ใครสนใจจะไปเลี้ยงครับพี่น้องครับงัวราคาเบาๆแบบนี้ครับ งัวทองครับพี่น้องครับสองหมื่นหกพันครับพี่น้องครับน่าสนใจครับแม่นี่ครับ ในท้องสม เค เอฟ สามหนึ่งไว้ครับแหมบรรยากาศครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ มังหันแดดอยู่ครับพี่น้องครับ ถ่ายสูงร้อยยี่สิบครับ บ่าวตึงเปลี่ยนเข้าให้ไม่แล้วครับเบิ่งหน้าตาครับ งัวลูกสามในท้องครับไปเลี้ยงเล่นครับพี่น้องครับเลี้ยงพอได้กินยากินยูครับเพราะว่างัวราคาเบาๆครับ ท้องย่างดีครับ สมพอ เค เอฟ สามหนึ่งไว้ครับ แต่ว่าตึงไรยางเห็นเบิ่งครับ <laughs> ไปไป ตัวท้องพึ่งแล้วครับพี่น้องครับ สองหมื่นหกเท่านั้นครับราคาเบาๆครับ สีดีๆเลยครับงัวไทยกลางครับพี่น้องครับงัวไทยกลางครับ โอ้น่าสนใจครับแม่นี่ครับท้องห้าเดือนกว่าครับก็พอ เค เอฟ สามหนึ่งครับ สองหมื่นหกเท่านั้นครับของดีราคาถูกมาแล้วครับ ใครสนใจครับแม่นี่ครับ ราคาเบาๆครับ ตัวท้องเรียบร้อยครับมังหันครับ เล่มหญ้าแล้วครับเริ่มเล่มหญ้าแล้วครับ แดดเริ่มออกแล้วครับพี่น้องครับโอ้งัวไข่แน่อยู่ด้วยครับแม่นี่ครับ สองหมื่นหกเท่านั้นครับ ส่งฟรีได้อีกร้อยโลครับ สนใจโทรด่วนครับพี่น้องครับใครเห็นคลิปนี้แล้วครับ งัวราคานี่กับทองครับโอ้ยครับสุดยอดครับพอไปเลี้ยงเล่นนะครับ ไปล่ามตามบริเวณบ้านครับหกหลายครับ เอาไปกินยาเนี่ยครับพี่น้องครับพอได้กินยาเล่มยาครับสองหมื่นหกครับสำหรับผู้ทุนหน่อยครับพี่น้องครับ แนะนำเลยครับตัวนี้ครับ ได้รุ่นลูกอีกตั้งหากครับสำหรับผู้ทุนหน่อยครับสองหมื่นหกครับน่าสนใจครับแม่นี่ครับ บือลึงมีครับ หนังหนาอ่างลึกครับ ลูกสามในท้องครับพี่น้องครับลูกสามในท้องครับ สนใจโทรหาบ่าวตึงได้ครับแม่นี่ครับ ของดีราคาถูกพี่น้องเอ้ยครับ พอได้ไปเล่มยาครับ เลี้ยงวัวท้องนี่อ้วนไว้ครับพี่น้องครับ น่าสนใจครับ เล่มยาดีอยู่เด้อครับ โค่นหางครับโค่นหางครับ เอาหางใหญ่ๆครับ ประกันท้องครับบ่าวตึงประกันท้องให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ บ่าวตึงตรวจเองกับมือครับแม่นี่ครับ ท้องหาเดือนกว่าแล้วครับเสียดายบ่ได้เอาใบมาให้ครับ เค เอฟ สามหนึ่งครับพี่น้องครับ สนใจโทรหาบ่าวตึงได้ครับแม่นี่ครับสองหมื่นหกครับส่งฟรีได้ร้อยโลครับ งัวอยู่บ้านนาหว้าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับเข้ากับเปลี่ยนใหม่ให้แล้วครับ เปลี่ยนสถานที่ถ่ายทำครับ อยู่ข้างบ้านบ่าวตึงครับพี่น้องครับ หกหลายครับเลยเอามาเล่มหญ้าครับ ครับหกหลายครับเลยเล่มหญ้าครับ พี่น้องท่านใดหางัวเลี้ยงครับราคาเบาๆครับติดต่อบ่าวตึงเข้ามาได้ครับแม่นี่ครับสองหมื่นหกพันครับ นมซีครับประกันแข้งขาให้สิบห้ามือครับ บ่มีปัญหาหยังครับงัวราคานี้ครับ สุดท้ายนี้บ่าวตึงขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม